ผู้รักต่างชาตินะพี่น้องนะสตีฟกับภรรยาครับพี่น้องอยู่ร้านเก่าร้านเดิมจวดจาดฟาดเบิ่มนี่แหละพี่น้อง พี่น้อง พยานลูกไปหิว หมูนี่แหละพี่น้อง
แซ่บบ่น้อ
เซฟก็มั่นใจได้ตัว
บ่
นักร้องเสียงวิหก ก้อยนกหกปกหกปก
หมูกรอบพิเศษมาก
ครับครับ มากับมิสเตอร์สตีฟแมคโคลอยนะฮะเนี่ยสตีฟแมคโคลอยนะ แมคโคลอยนะฮะเนี่ยนะฮะ คุณละนายเด้พี่น้อง มาจูบกันอยู่โอ้ย นายมาจูบกันจะกินข้าวกันเลย
ลุงสตีฟ
ทายว่าท่านน่ะ ผู้รักต่างชาตินะพี่น้องนะสตีฟกับภรรยาครับพี่น้องอยู่ร้านเก่าร้านเดิมจวดจาดฟาดเบิ่มนี่แหละพี่น้อง อันเมนูอย่างนี้ก็สวยหน่อยเดี๋ยวนี้ ที่แม่โคตรลอยค่อยเบื่อ
นักกีฬาบ้านเฮามาเอาอาหารอาชีพแพ้เขาตลอดแหลกนี้ทุกอากาศ
เออ ว่ะ โอ้หลายเนาะ โอ้ตายห่าละเตะบอลแพ้ก็บ่ต้องกินข้าวกันบ่
อัน ยังสิเอาซื้อร้านไปขึ้น
เออ
คุณนายถือกล้องแล้ว
ยังไงนะ ใช่ยังไงนะ
ให้ข้าวผัดให้ดูก่อน
เมนูยังไงนะ
เมนูข้าวผัด
ข้าวผัดบ่ เฮ็ดขาแม่ค้าเลยพี่น้อง แม่ค้าไปอยู่กับเฮ็ดเองเลยพี่น้อง ไปอ่านลูกไปหิว ข้าวผัดมันบ่เนี่ย แย่ข้าวผัดเมนูข้าวผัดนะครับ เเซฟน้อมหน้าโรงพยาบาลกุชินารายณ์นะครับ จวดจัดฟาดบึ้มไว้ก่อนละพี่น้องเมนูนี่ก็ได้ เมนูของเชฟนี่ต้องเป็นเมนูที่จวดจ้าดฟาดบึ้มนะฮะ หาได้ทุกเมนูนะฮะ
เชื่อดีดีนะ บ้านว่าบ้านไปหลอกหอมหมก
ไปได้ตลอดครับ แต่ละมือนะ
อยาก
ใช่ได้เขาบอกเปิดประเทศลาวครับมันเมียนมาครับเวียด
จะล่วงไป
อันนั้นก็สิล่วงไปพี่น้องมันมาติดโควิดนี่แหละ ไปเซกับไปทายหากินอยู่แถวบ้านนี่แหละ
จะพาไปพัทยา
บอก
ไปบ่
เขาว่าจะไปเยี่ยมไปหน่อยเอ๊ะล่ะ
เออนั่นแหละ เดี๋ยวให้เขาติดต่อกับธนาคารเฮาได้บ่
บอก
เขามีโครงการจะเอิ้นเขาลงไปอยู่
อ๋อ เขาผัดถาดใหญ่นะฮะ ผัดหมูนี่นะพี่น้อง
ข้าวก็ไม่สวยนะคะ เดี๋ยวไปยืมเครื่องปรุง แต่
นี่แดงๆเนี่ย
นี่ปะ อันห้อยพัดไว้นะปะ
อ๋อ
เสียงนั่งปล่อยเห็นไหม เสียงดี ใช่หรือว่าน้ำตา
บอบันใจ ใช้คำว่าในลูกได้พี่น้องมาปลางมาด้วยนะฮะ เขาสั่งเมนูเขาผ่านให้นะฮะ อีกเมนูต่อๆไปก็ค่อยว่ากันไปนะครับเป็นเมนูกับแก้มนะฮะ
บอกเขาว่าให้กิน หาผักกัน ผักเกินไปหน่อย เขาบอกถือว่าเราเขากินแสงอยู่บ่
คือ แดงละ
แสบบ่นอน
ไม่เสียบก็มั่นใจได้สู้
บอกให้ชิมมาชิมเลย
เงินได้ แซ่บ
แม่แล้วแม่แล้ว
สีสันใส่ได้ หน้าตาใส่ได้รสชาติว่ากัน
แต่ผู้พัดใส่ได้ว่า
ผู้พัดกะใช้ได้ จวดจ้าดฟาดบึ้มนะฮะ
ที่จะตรวจจ้าประกันอยู่นี่
จวดจ้าดอย่างเดียวพี่น้อง
บ้า
อ๋อมาเลย เขาไปเสิร์ฟเอง
เอาใส่พริกไทยแน่หรอ
ของลูกของลูก
โอ้ลูกบ่กินเด้อพริกไทย พ่อมันก็บ่ต้องกิน
ถือหัวลูก ครับขอบคุณลุงสติ๊ดนะฮะอวยพรให้นะครับให้ช่องดังๆดังๆเพราะว่าขี้ถูกป่องมันก็จะไปเองกันว่านะ
สตีฟแมคโครลอย
คนอีสานว่า มันเป็นเรื่องกันลามกจกกระเปียกอย่างนี้พี่น้องอันคันว่า คำว่ามันหากินขี้ถูกป่องอย่างสิกับหมายถึงว่าหากินถูกทางนั่นแหละฮะ ก็คือใช้ได้แล้วนะฮะ
ขี้สุ ขี้ ขี้สุปป่อง ขี้สุปป่องคุณขยายความของคำว่าขี้สุปป่องหน่อย
อันนี้
ไปเอาเบียร์ว่า
สายไหม เอา
นี่น่ากินข้าวก่อน
มากับนักร้องเสียงทองนะนักร้องเสียงทอง
นักร้องเสียงพี่หกเนี่ยก่อน
นักร้องเสียงวิหก
อยากจะลดจาก 46 ไป 26
ก้อยนกหกปกหกปกนะฮะ
ตอนนั้นเด้อวาย
นักร้องเสียงวิหกนะ แล้วก็พี่สิงห์นะครับเจ้าของร้านนะฮะ
นักร้องเสียงอย่างก็
อยู่กับพี่ก้อยนะนักก้อยนักร้องในตาเศร้าน้ำเต้าวีรวัฒน์เรืองศรีนะฮะว้ายลงบอกชื่อจริงไปพี่น้อง
น้ำเต้า
โอ้ที่บงสติครับ
กินแข่ง
เมนูจดจัดฟาดบึ้มนะฮะ
กินแข่งข้าวต้มก็ไม่มีพริกไทย
แซ่บอยู่ครับ
แซ่บอยู่เนาะ
ไม่ได้ใส่พริกไทยแม่น้องไม่ได้ใส่พริกไทย
นะฮะ นี่ฮะ เมนูข้าวผัดนะฮะข้าวผัดง่ายๆของ
แซ่บไม่ได้ใส่พริกไทยด้วยล่ะ
คุณลูลูลาล่าเราผัดอยู่โน่นนะ
มื้อเที่ยงแม่ใส่ก็พ่อโต้มันก็ซื้อก๋วยเตี๋ยวไปให้ลูก
อันนี้ก็นักร้องเสียงวิหกเด้อ
เรียกเอาละเนาะลูกไปลูกมัน
นักร้องเสียงจองหองเด้อพี่น้องนี่ลำพองรัตนวงศ์ครับ นี่อังกินจองหองมาลองตอนเถ่าแล้วพี่น้องว่าหิวเข่าก็เลยมากินเข่าอยู่ลาดบัวขาวแล้วพี่น้อง
มันไหล
เนี่ย เอามาได้มาได้พี่น้องครับ
มากับมิสเตอร์สตีฟแมคโครลอย
ครับครับ
ไม่เคย
มากับมิสเตอร์สตีฟแมคโคลอยนะฮะนี่สตีฟแมคโคลอยนะ
แมคโครลอย
แมคโคลอยนะฮะเนี่ยนะฮะ เอาพอกันคลิปหน้าพี่น้องอันมากินมาตั้งกวางตั้งไกลกินข้าวผัดผัดเดียวนี่
อธิบายแน่ คำว่าลอยนั่นน่ะ
ข้าวมันลอยมันอย่างไร
เออ
ข้าวมันลอยมันกะอันลักษณะร่างกายเหนื่อยล้า
เฮ็ดหยังบ่ได้
เหนื่อยล้าทำอะไรไม่ได้นะฮะ
เคยเห็นแมคโครลอยไหม
แมคโครลอย
ไม่มีแรง แมคโครแบบจกไหมจก
โอ้ รถแบ็คโฮว่ะแบ็คโฮลอยวะแขนมันลอยวะ
เดี๋ยวแม่เอาให้เดี๋ยวแม่
เฮ็ดบาปเล่าวังเล่าหิวเขา สดอยู่จับแบบจุบจุบ
หิวข้าว
ประลาดบัวขาวเลยพี่น้อง
มันไหล
เนี่ย เอามาได้มาได้พี่น้องครับ
มากับมิสเตอร์สตีฟแมคโครลอย
ครับครับ
ไม่เคย
มากับมิสเตอร์สตีฟแมคโคลอยนะฮะนี่สตีฟแมคโคลอยนะ
แมคโครลอย
แมคโคลอยนะฮะเนี่ยนะฮะ เอาพอกันคลิปหน้าพี่น้องอันมากินมาตั้งกวางตั้งไกลกินข้าวผัดผัดเดียวนี่
อธิบายแน่ คำว่าลอยนั่นน่ะ
ข้าวมันลอยมันอย่างไร
เออ
ข้าวมันลอยมันกะอันลักษณะร่างกายเหนื่อยล้า
เฮ็ดหยังบ่ได้
เหนื่อยล้าทำอะไรไม่ได้นะฮะ
เคยเห็นแมคโครลอยไหม
แมคโครลอย
ไม่มีแรง แมคโครแบบจกไหมจก
โอ้ รถแบ็คโฮว่ะแบ็คโฮลอยวะแขนมันลอยวะ
เดี๋ยวแม่เอาให้เดี๋ยวแม่
เฮ็ดบาปเล่าวังเล่าหิวเขา สดอยู่จับแบบจุบจุบ
หิวข้าว ถ้าเอาซ่อนบวงหรือซ่อนอย่างแม่
ตอนบวช
มันยังจะเฮ็ดบ้านอยู่นะ
เอ้ย
เอาซ่อนบวงมา
เอาบังมือย่ายอะไรบัง
ต้มได้
เดี๋ยวก่อน
ใส่แก้วเบียร์ฉันน่ะนะ
เอาซ่อมบ่ให้เขาซ่อมบ่
บอก
เป็นทูบเสือมันบางยักกัน
จิ้มแจ่วนัวๆ
เอออย่าเราขึ้นละ
แล้วก็คำมันเอาเบอร์เก่าโทรมาเธอก็บ่ต้องไปรับ
แต่เขาก็เลยเม่มใหม่ว่าไม่รู้จักชื่อว่า ขณะนี้ขึ้นคือบ่ต้องรับ
แล้วก็บ่ต้องไป
วันนี้ผักเลย
เล่นไปขึ้นเพื่อนเล่นไปขึ้นห้อง
จะเบิ่งจะสอนใส่ผงชูรส
นี่จามเธอคือประจามป่ะ ใส่บ่แซ่บใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
ตรวจแจ้
แห้งแห้งแห้งเพื่อนแห้ง
ก็ไม่ยอม เอาไปเฮ็ดเผ็ดอะไรกัน
อืม
มันเหล่าผู้แตก ก่อน
โอ้ย ใส่ลงไปน้ำด้วย
เสียบกับประมาณใจเสียบกับซิมนิดนึง
กินกระแทบเจ้า หมูกรอบพิเศษมาก
เออ
ยั่วๆ โอ้ยผักเหลืองๆเอาเสื่องไว้ทั้งนั้นเก็บเห็ดเขากับมวนไปน้ำหมูเก็บเห็ดส่วนก็ได้เขาก็ไปเก็บเห็ด
เออ
กลับยังลูก
ได้ป่ะแบบ
ได้ตัวละโลหนึ่ง แล้วก็เสือ
เบอร์
เอาทำไมอ่ะ
เอาประกันยิมหนาครับพี่น้องสวัสดีครับจดจัดปัดเบิ่มครับเชฟน้องเมื่อเก่าโอ้เมื่อไก่หุ่นมันดีเนาะมึงอย่าหันหน้ามาเด้อเพื่อนเด้อมึงต้องหันหน้ามาเด้ออะไรให้เรากินด้วยหันละ โอเค